แวะหมู่บ้านไปต่อ
ไม่ใช่ ดอยแม่สลองเส้นของ
ดูสิสวยไหม บ้านเขาก็อยู่ตรงนี้ตลอด สวัสดีแม่ เจ้าถิ่นมาแล้ว ไปชา ชาเยอะเลย โอ้ทำไมมันหอมอย่างเงี้ย อ๋อ หอมหอม อันนี้เราคัดแบบไหนคะนี่
ค้ำก้ามค่ะ ก้ามมีเยอะก็เลยค้ำ
อ๋อ เอาก้านมันออก
ใช่ค่ะ
ก็ว่าเดินผ่านเข้าห้องน้ำตรงนี้ทำไมมันหอมจัง
แล้วการนี้เขาไปทำอะไรอีกเขาไปชงได้ไหม
ชงได้ค่ะ
เอ้าเหรอ
ค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ สวัสดี สวัสดีดอยแม่สลอง มีที่พัก ดอยแม่สลอง เย่ น่ารักไหมคะ ถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้อะ ฝนก็จะตก อากาศก็จะดี ที่สำคัญ <laughs> ไม่ค่อยมีคนด้วย คนไม่เยอะ อากาศดีดี ด้านหลังนี่คือ ต้นชานะคะนี่ ดูไหม ดูใกล้ๆไหมคะว่า มีที่พักด้วย สวยงาม ชิมชาผลิตภัณฑ์ ชมวิว ไม้ผลอบแห้ง เงียบดี น่าสนใจเนาะ อันนี้คือชา มาเที่ยวได้ค่ะ ถึงแม้ว่าไม่มีคนแต่เราก็มาเที่ยวได้ ไม่พลุกพล่านชาอะไรบ้าง
ไปชิมชาไหมครับ
ชิมค่ะมา
ขึ้นไปชิมในร้านข้างบนได้
ตรงไหนนะ
ในร้านนะครับ
อ๋อ ข้างบนมีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เปิดขายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ที่พักนี่ยังไม่เปิดเหรอครับ
อันนี้ยังไม่เปิดเลยครับพี่
เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ใช่
เพราะว่าช่วง
แล้วหลังจากที่ปิดไปนานมันก็มีเสียบ้างบางจุด
นี้ อ๋อ
ครับก็เลยยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้ซ่อม
เอาอยู่เนาะ แต่พี่ว่าดีนะ เที่ยวจริงๆแล้วช่วงนี้อากาศดีเนาะ ดอยสวยด้วย
ดี ดีครับ
อืม คนก็ไม่เยอะด้วย
จริงถ้าคนเยอะคือแบบวุ่นวายมากเลยครับ
ใช่วุ่นวายมาก
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
แล้วก็รถติดด้วยครับ
เออเหรอ
ผมก็รถ
ก็ปิดโควิด ปิดไปนาน ทางร้านขอปรับปรุงก่อน ยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่า เราสามารถมา ซื้อสินค้าได้ค่ะ นี่ไร่ชา ชอบมากเลยเนี่ยบรรยากาศ มาค่ะ FC มาเที่ยวดอยแม่สลองด้วยกัน นี่
เรียนสาย มาลองสิมา
ว้าว
น้ำชา
ขายอะไรบ้างนะ เอาหลง
อืม
เก๊กฮวย นี่คือ น้ำผึ้งป่า
ไม่แพง150 บาท เออ
สะอาดยากนิดนึง เพราะมันมีไส้กรองข้างในต้องเอาต้องออก
อืม อ๋อ
มาถึงบนดอยแล้วก็ต้องชิมชา
อืม
มาถึงบนดอยก็ต้อง ชิมชา ชิมชา
อืม
จริงๆแล้ววันอาทิตย์วันนี้คนน่าจะเยอะเนาะ
แต่ว่าใช้ได้นานนะ
อืม
เราใช้ไม่คุ้มหรอก
อันนี้ 20 กว่าปีแล้วครับใช้มา20กว่าปี
นี่ดูวิธีชงชา
มันใช้อะไรง่าย ออกแบบนั้น
อืม
ที่มีตัวกรองในตัวใส่ชาเข้าไป แล้วที่พักนั้นจะเปิดเมื่อไหร่
ส่วนใหญ่ก็เปิดในช่วงหน้าหนาวครับ
อืม
พฤศจิธันวา
แล้วพวกนั้นคิดยังไง
ล้างทิ้งก่อนนะครับ
ค่ะ
ชอบเข้มหรือเปล่าครับ
ค่ะถ้าเข้มนี่หมายถึง
หมายถึงรสชาติที่เข้มไหมครับชอบรสชาติที่เข้มไหมครับ
ค่ะ
ถ้าชอบรสชาติเข้มเราก็แช่ไว้ประมาณ3-4 นาทีก่อนน้ำที่สองแบบนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบรสชาติที่เข้มนะครับ
น้ำแรกนี่คือเสร็จแล้ว
ใช่ล้างทิ้งก่อนหรือว่ากระตุ้นใบชา
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เป็นกระตุ้น
ใช่ แต่ถ้าอ่อนก็แช่ไว้1-2 นาที
อันนี้ก็เพื่อนแนะนำมาเหมือนกัน
ครับ
101เนี่ย อืม
ข้างบน 101ที่เป็นโรงงานชาแต่ชาทุกตัวที่เราชงนะครับไม่แนะนำให้แช่เป็นชั่วโมงหรือว่าทั้งวันนะครับ มันจะทำให้เราท้องผูกแล้วก็เสียคุณภาพรสชาติชาด้วยครับ
อ๋อ อ๋อเห็นไหมเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
ได้ความรู้เลย
<laughs> จะไปแช่ทิ้งไม่กินนะ
ใช่คือมีแบบ
<laughs> แช่ทิ้งไว้เลย
ที่ลูกค้าบางคนที่เขาซื้อไปแล้วว่าทำไมเขาบอกว่ากินชาแล้วท้องผูกอะไรเงี้ยผมก็ถามว่า
แต่ ท้องอืดท้องผูกอืม
ชงชายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าใส่ชาไว้อย่างเงี้ยครับชงแล้ว
ค่ะ
อืม
แช่ไว้ทั้งวันแล้วดื่มอย่างเงี้ย
อื
รสชาติไม่เหมือนที่ชิมไปเลยอะไรเงี้ย
ม
<laughs> แสดงว่า รสชาติของชาเนี่ยมันออกไปเยอะ
ใช่มันเข้มเกินไปเกินขนาด
มันเข้ม เลยทำให้ท้องผูก
ถ้าเกิดว่าเราจะดื่มต่อ เราก็สามารถพักกับใบชาไว้ก่อนได้ถ้าจะดื่มก็สามารถเติมน้ำแล้วก็มากดใหม่
อ๋อ โอ้ แต่ไม่แนะนำให้แช่ไว้ทั้งวัน
ใช่ไม่แนะนำให้แช่ใบชากับน้ำชาไว้
เห็นว่า
<laughs> อ่ะแสดงพี่กินไม่ถูกนะ
แล้วก็เราก็เอาตัว
อ่าฮะ
ถ้วยชิมอะครับปิดไว้ก่อนจากนั้นเราก็อัดไว้อย่างนี้
ค่ะ ปิดไว้
แล้วก็คว่ำไปอย่างนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ
ประมาณนี้
แล้วก็วาง
ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเรามันเป็นการเทสชามากกว่าครับ
อ๋อ
ว่าจะ ชาตัวนี้กลิ่นยังไงรสชาติยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ชิมได้เลยนะครับ
แล้วก็ชาอะไรไม่รู้พี่ดูแล้วพี่ก็สั่งใน ที่เขาขาย อันนี้ชิม
ยังไงครับ
นี่รสชาติของชา
ตัวที่สองผมจะชงให้เป็นตัวชาแดงนะครับ
อ่า
เป็นชาแดงที่ไม่ใช่สายพันธุ์อุบลครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ เป็นชาแดงแบบ สายพันธุ์อักษามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรสชาติที่เข้มแล้วก็หอมครับ
อืม ชอบดื่มชา ชอบดี ไม่มีคนเยอะดี ไม่มีพลุกพล่าน ถ่ายรูปสนุกเลย